สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The High Priestess นะครับไพ่ Seven of Cups Nine of Pentacles Nine อ่าไพ่คิงถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords นะครับโอเคไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะดูอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟง่ายนิดหนึ่งนะครับแต่อาจจะมีโอกาสของการเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึกการปล่อยวางได้ดีขึ้นเช่นกันไพ่เนี่ยค่อนข้างดูมีการแก้กันได้นะครับเท่าที่ดูแล้วเพราะว่าไพ่ The High Priestess กับไพ่ Seven of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันเป็นแบบ emotion หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีต่อกันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบมีความลังเลข้อข้อกังขาความไม่แบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในเรื่องของความรู้สึกบ้างแต่ว่าไพ่ใบนี้คือ Six of Swords คือการปล่อยวางการหลุดพ้นการ เขาเรียกว่าไงดีล่ะการ move on กับความรู้สึกไม่ใช่ move on กับความรักแต่เป็นการ move on กับความรู้สึกนะครับเป็นการละทิ้งในเรื่องของปัญหาหรือว่าการที่เราอาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะปล่อยวางได้ดีขึ้นนะครับหรือว่าเราอาจจะ healing ตัวเองได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ไพ่ Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ดาบที่ค่อนข้างดีเพราะเป็นไพ่ของการหลุดพ้นและการปล่อยวางนะครับอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้ความรู้สึกของเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับและจูนกันได้ดีกว่านี้คิงถือไม้คุณอาจจะมองการไกลหรืออาจจะมองอะไรแล้วเนี่ยไปในถึงเรื่องของการพัฒนาหรือในเรื่องของการมี passion ในเรื่องของ relation passion กับ relation ก็หมายถึงแบบ passion ก็คือความรู้สึกแรงรักแรงปรารถนาเนาะส่วนไพ่อ่าส่วน relation หมายถึงความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่มีแรงรักแรงดึงดูดกันน่ะนะครับเหมือนมีเคมีที่ลงรอยกันนั่นเองนะครับคำว่าเลเคมีที่ลงรอยกันก็เหมือนกับประมาณว่ามีเคมีที่ค่อนข้างสอดคล้องไปในทางเดียวกันโหต้องพูดแล้วต้องแปลให้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าหลายคนฟังไม่ค่อยเข้าใจอันนี้ต้องขออภัยเพราะเป็นคำศัพท์เทคนิคเนาะของอ่าความสัมพันธ์ของตะวันตกประมาณนี้นะครับ เอ่อเท่าที่ดูคือความสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยการปล่อยวางก่อนมันถึงจะมีโอกาสที่เราจะไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ Nine of Pentacle นะครับอันนี้ผมน่าจะพูดผิด Nine of Pentacle เนี่ยหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะดูมีพลังงานของการที่ปล่อยวางความรู้สึกอะไรสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเพราะเราอาจจะดูแบบ healing ตัวเองไงเพราะว่าการที่เราอยู่กับตัวเองมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ สงบเงียบนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้สึกที่อาจจะเป็นแบบ negative จนเกินไปบางครั้งเนี่ยการที่อยู่กับตัวเองเนี่ยมันมีสองกรณีถ้าเรา healing ได้จะขึ้นเก้าเหรียญนะครับแต่ถ้าเรา healing ไม่ได้จะขึ้นเก้าดาบนะมันจะแตกต่างกันในทางไพ่ยิปซีเนี่ยมันค่อนข้างแบ่งชัดเจนเห็นไหมครับถ้าเกิดใครเรียนไพ่ยิปซีมาแบบจริงๆจังๆก็ค่อนข้างดูความแตกต่างได้ประมาณนี้ตอนแรกผมก็ตีปริศนาก็ยังไม่ค่อยออกแหละว่าอะไรที่มันจะต่างกันมากนะแต่ตอนนี้ประสบการณ์มันค่อนข้างสอนแล้วแหละว่าโอเคมันมันมีคำพยากรณ์ในการซ่อนอยู่ในคำพยากรณ์นั้นค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากจะบอกว่าเราค่อยๆปล่อยวางแล้วก็รอดูสถานการณ์โอกาสของการพัฒนาการต่อยอดการไปอยู่ในทิศทางข้างหน้ามันยังเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรู้สึกนะครับมี passion ต่างๆในเรื่องของการดึงดูดใจกันนะครับคิงถือไม้เนาะยังพัฒนาแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่มีความโดดเด่นกันได้คุณยังสามารถที่จะมีความรู้สึกดึงดูดใจของเขาได้ค่อนข้างดีนะครับที่เรามาไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่สามไม้ ไพ่ The Fool สามเหรียญ The Hierophant ไพ่ใบสุดท้าย The High Priestess มาเหมือนกันเลยอิทธิพลใต้สำรับสามถ้วยนะครับขอปรับตรงนี้นะครับเพราะมันจะได้ตรงกันจริงๆสองใบนี้คือไพ่เดียวกันนะครับแต่กันเป็นคนละสำรับแสดงว่าชาวกันลัคนากันตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ชัดเจนค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตดูนะครับอันนี้จะจะดูยากหน่อยอันนี้ขออธิบายเป็นไพ่นี้แล้วกันไพ่เนี้ยสังเกตดู The High Priestess เนี่ยมีดวงจันทร์อยู่ข้างบนใช่ไหมครับมีเสาตรงนี้เป็นเสาสีดำอันนี้เป็นเสาสีขาวใช่ไหมครับนั่งเทพีคนนี้เป็นเทพีจริงๆมีตำนานด้วยนะครับก็คือเทพีที่นั่งอยู่บนประตูของอ่าประตูแห่งเขาเรียกว่าประตูที่มันเป็นเชื่อมระหว่าง ไม่จำไม่ได้ว่าเป็นนรกกับสวรรค์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับกับโลกมนุษย์นะครับที่มันเป็นการแบบรู้อย่างรู้ความรู้สึกนะครับแล้วตำราที่เปิดเนี่ยก็หมายถึงตำราแห่งความเป็นนิรันดร์หรือโทรานั่นเองนะครับส่วนเสาเนี่ยสีดำเนี่ยให้ลักษณะของความไม่ชัดเจนถูกไหมครับเป็นความมืดส่วนสีขาวคือความสว่างดังนั้นเนี่ยราชินีนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยมันสื่อความหมายถึงความรู้สึกความ คลุมคลุมเครือเครือ จะเหมือนชัดเจนก็ไม่ชัดเจน จะเหมือนไม่ชัดเจนก็ชัดเจนอยู่ มันมีความรู้สึกแบบแตกต่างกัน เข้าใจไหมครับ มูสนั้น ก็คือพูดง่ายๆคือเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจน แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจน แต่ชาวกันลัคนากันก็อาจจะต้องพยายาม ปล่อยวางความรู้สึกด้วยนะครับ เพราะมีไพ่แบบนี้เจ็ดถ้วยบางครั้งเราก็สับสนกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเรา มันทำให้เราตัดสินใจในเรื่องของการเลือกที่จะคิดหรือจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันดูสับสนไปหมด อันนี้ค่อยๆตัดสินใจ คุณจะยังมีโอกาสของความรู้สึกของความชัดเจนได้ดีกว่านี้ อันนี้เป็นไพ่นักบวชหญิง อันนี้เป็นไพ่นักบวชชายนะครับ The Hierophant นี่แหละจะเป็นตัวแก้ตัวแก้ที่ดีเลยนะครับ ไพ่เนี่ยแก้ขึ้นมาสองอย่าง อันนี้คือไพ่ของการปล่อยวาง อันนี้ไพ่ของความเซนซิทีฟ อันนี้คือการหลุดพ้น ดังนั้นเนี่ย อันนี้ไพ่ก็คือแก้กันในลักษณะที่ว่าอะไรที่มันดูไม่ชัดเจน ถ้าคุณใช้สติ ใช้ความคิด แล้วก็ไม่เอ็นเอียงไปทางตัวเองมากจนเกินไปเนี่ย เราจะหาทางออกได้ดีขึ้น เราจะแบบ คือความยุติธรรมอ่ะมันยังอยู่กับตัวคุณนะครับ ชาวกันลัคนากันยังสามารถที่จะหาทางออกในเรื่องของอ่าปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาความไม่ชัดเจนใดๆได้สำเร็จดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่า The Hierophant มาแล้วเป็นไพ่ของการปรับการแก้ไขสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะ ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ของการที่เขากับเราอาจจะต้องให้เวลากันและกันที่ดีขึ้น แล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึก หรือว่าอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกัน ไพ่ The Fool คือเราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางความรู้สึก อย่าไปจมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับความรู้สึก สิ่งที่มันดูเป็นเนกาทีฟจนเกินไป บางครั้งเนี่ยการที่เราดูแลเอาใจใส่กัน การติดต่อการสื่อสาร การไม่ปิดกั้นนะครับ ให้อิสระในการตัดสินใจ ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Fool The Fool เนี่ยคือ Freedom นะครับ ก็คืออิสระนั่นเองเนาะ คือคำว่าอิสระเนี่ยแปลว่าเราควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึก อย่าไปกัก อย่าไปแบบปิดกั้น อย่าไปแบบคาดหวังอะไรจนเกินไปกับความรู้สึกสิ่งเหล่านั้น ให้ใช้สติกับการดำเนินชีวิต แล้วคุณจะมีโอกาสของความรู้สึกที่แบบเปิดกว้างออกไปกับความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับ บางครั้งเนี่ยคุณเองอาจจะมี safe zone ของตัวเองมากขึ้นนะครับ แต่การที่เรามี safe zone ตรงนี้มันจะทำให้เรา healing ตัวเองได้ดี แล้วมันทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปสู่ความรู้สึกหรือความสำเร็จได้ดีมากกว่าเดิม เพราะว่าคิงถือไม้ปรากฏ คิงถือไม้เป็นคนที่ต่อยอดและพัฒนามองการไกล มองอะไรเนี่ยทะลุมากขึ้นนะครับ มองอะไรได้ดูชัดเจนที่ดีขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะเราได้ healing ตัวเองแล้ว เราได้เข้าใจในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองแล้ว และก็เข้าใจในสิ่งที่เขาทำมากขึ้นนะครับ การที่เราอยู่กับตัวเองเนี่ย เราจะเห็นความรู้สึกในเรื่องของการทบทวนอะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็ดูมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นนะครับ สิ่งที่เราแบบไม่ต้องพยายามมากจนเกินไป การที่เราอยู่กับตัวเองเนี่ย มันจะไม่ฝืนความเป็นธรรมชาติ เพราะบางทีเราอยู่กับเขาเนี่ย เราต้องพยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปรับหรือดัดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากับเขามากเกินไปมันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองดังนั้นเนี่ยชาวกันย์ลัคนากันย์ถ้าเราได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันจะทำให้เราฮิวใจคำว่า healing ฮิวใจเนี่ยหมายถึงเราได้ ตกผลึกแล้วก็เยียวยาตัวเอง healing คือการเยียวยานะครับหรือการ ปล่อยวางความรู้สึกอะไรได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรามองการไกลมองเห็นอนาคตได้ดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับมีความชัดเจนที่ดีกว่าเดิมหลังจากที่เราอาจจะใช้การอดทนการรอคอยนะมันอาจจะค่อยๆมีข่าวดีเกิดขึ้นสามถ้วยสามไม้มาสิ่งที่คุณอดทนอาจจะกำลังมีข่าวดีที่กำลังจะตามมาในอนาคตข้างหน้าเพราะเรามีความรู้สึก ปล่อยวางได้แล้วเราไม่ไปกังวลไม่จดจ่ออยู่กับปัญหาตรงนั้นนะอะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นค่อยๆมีความรู้สึกที่ทำให้เราไปต่อกับความสัมพันธ์ได้มากขึ้นหลังจากที่มันดูติดติดขัดขัด มีความอ่วมๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดรับเปิดกว้างได้ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะยังไม่หวือหวานะครับสำหรับชาวกันย์แต่อย่างน้อยเราก็มีอนาคตที่จะดีขึ้นแน่นอนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ